เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ เต็มถ้วยเลย กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะ โอ้ คักปานหยังเลย กราบสบายดี สวัสดีเด้อ ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวเป๋า Channel เนาะ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ นี่ มันกำลังต้มอยู่ ต้มให้เอา อันนี้มัน เอาหยังวะเหินนะ แล้วเฮาจั่งสิเปลี่ยนน้ำอีกทีหนึ่งเนาะ เฮาต้มให้ก่อน ให้มันสุกแล้วเฮาจั่งสิเปลี่ยนน้ำใหม่อีกทีหนึ่ง แล้วก็มีใส่กระเทียม รากผักชี แล้วก็เกลือนิดหน่อยเนาะ ต้ม เดี๋ยวให้มันเดือด เดี๋ยวเฮาจั่งสิตักฟองอากาศมันออกเนาะ จากหม้อเดือดเลยเนาะ ก็สิมาตักฟองมันออกเลย เฮาตักเสร็จแล้วเฮาก็สิเปลี่ยนน้ำใหม่เนาะ ถ่ายน้ำใหม่ ย่านมันคาว เฮาก็สิเปลี่ยนน้ำใหม่ ต้มอีกจักหน่อย เฮาสิมาตักออกแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ มา วันนี้เฮามาตักกัน มาตักออกเลยพี่น้อง เฮาสิถ่ายน้ำใหม่เนาะ ตักไก่มาไป แล้วก็เอาหม้อไปล้างเนาะ ตีนไก่ซื้อมาประมาณ 60 บาทพี่น้อง นี่ หลังจากเฮาถ่ายน้ำใหม่เนาะ นี่ เฮาสิเอาตีนไก่ลงเลยพี่น้อง ไก่ลงไปเลย หม้อมันเดือดแล้ว แล้วก็สิเอาตะไคร้เนาะ ใบผักกูด หอมแดงลงเลยพี่น้อง นี่ แล้วก็มีผักนี่เนาะ นี่ ผักหอม แล้วก็มะนาว แล้วก็พริก นี่ ตะไคร้กับใบผักกูดลงไปเลย หอมแดงเนาะ ลงไป อร่อยแน่นอนพี่น้อง ไปน้ำมัน ใส่น้ำดีกว่า เดี๋ยวปล่อยให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจั่งสิมาปรุงกันพี่น้อง มาพี่น้อง อันนี้เรามาปรุงกันเด้อเนี่ย อย่างแรกเราก็เอาพริกลงไปก่อนเนาะ พริกแห้งเด้อ ตำพริกแห้งเนาะ ลงไป ปรุงคาหม้อเลย แล้วก็ใส่รสดีนะครับ นี่รสดี ใส่รสดีลงไป รสดี 2 ช้อน ช้อนเดียวนั่นแหละ แต่ว่าเราใส่ช้อนเล็กๆ แล้วก็ผงนัวนะครับ ผงนัว 1 ช้อนครับ ผงนัว 1 ช้อน แล้วก็น้ำปลาเนาะ ใส่น้ำปลาก็ 1 ช้อนครับ คน เราอาจจะใส่น้ำตาลนิดหน่อยเนาะ น้ำตาลนิดหน่อย พอตัดเปรี้ยว ชิมมันนี่ ชิมก่อน อย่าลืมนะครับพี่น้อง ใส่มะนาวเนาะ มะนาว ใส่มะนาวลงไป มะนาวสามเพียง มะนาว ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆ เนาะ ใครไม่ชอบก็ใส่นิดเดียว แล้วก็เนาะครับ นี่คือขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็จะใส่พริก ใส่อะไรวะ หอมเนาะ ที่เราซอยไว้เนี่ย แล้วก็มีอะไรวะ ผักชีเหรอ เขาเรียกว่า ไม่รู้ มาใส่กันเลย อร่อยเลยพี่น้อง กินข้าวแลงบ่าวเป๋าเด้อ แซ่บๆ นำกันเนาะ ซุปเปอร์ตีนไก่ โอ้ หอมพี่น้อง หอมถ้วยๆ เด้ จะบอกให้ คุ้มพี่น้อง ซื้อมา 60 บาท ดีกว่าไปซื้อเขาถุงละ 40-50 บาท อันนี้ปรุงเองเฮ็ดเองเนาะ แซ่บจังซี่โลด กินแล้วจะติดใจนี่เห็นบ่ โอเค หลายคนก็คือสิกลับไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังเลยเนาะพี่น้อง มื้ออื่นเฮาก็เริ่มเฮ็ดงานแล้ว มื้ออื่นวันที่ 3 เนาะ สิ้นปี สิ้นเดือน หลายคนก็คงสิกลับมาสู่งานแล้ว หลายคนเนาะ เสร็จแล้วพี่น้อง นี่ครับ อร่อย ชิมก่อน กลมกล่อมแฮง เปรี้ยว เปรี้ยวพอดีเนาะ บ่เปรี้ยวมาก พอดี พอดีแซ่บเลยนะ แบบว่า นี่ เฮาใส่เบิ่งสีหน้าพี่น้อง เฮาใส่เบิ่ง ต่อ นี่ จะกินบ่ เดี๋ยวเฮาสิตักก่อนเนี่ย ตักใส่ถ้วยไปกินเนาะ นี่เสร็จแล้วพี่น้อง น่ากินบ่ เสร็จแล้วเนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ เต็มถ้วยเลย กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะ โอ้ คักปานหยังเลยนี่ กับแกล้มก็ โอ้ เป็นกับแกล้มก็คักขนาดเลย ถ้าเป็นกับแกล้ม เฮาสิขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเด้อ สู่คู่สู่คนเนาะ ฝากเบิ่งช่องบ่าวเป๋านี่เด้อ สู่คู่สู่คน ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเป๋านี่เนาะ ให้ช่องผ่านไวๆ เนาะ ให้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หั้นแหละ สู่คู่สู่คน คลิปนี้เฮาก็สิได้จบเป็นเพียงเท่านี้เนาะ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวนี้ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่นะครับ